ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ คนไหนปวดข้อเข่าแนะนำให้ทานนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าวผสมงาดำงาดำนี่เขาก็จะเน้นเรื่อง กระดูกอยู่แล้วค่ะ ข้อเข่าแบบเราลุกขึ้นมานั่งแล้วก็โอ๊ย ยืนแล้วก็โอ๊ยอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆทานดีมาก เราทาน เช้าเราเป็นเยอะนะคะ เช้าสามเย็นสามค่ะ ถ้าคนไหนเป็นน้อยแค่ทานป้องกันก็ ลดสัดส่วนตาม เนี่ยค่ะ สีสวยมาก นี่ น้ำมัน รำข้าวบวกงาดำค่ะ คือเราทานแล้วอาการเราดีขึ้นเราก็จะแนะนำเพื่อนๆต่อ แต่เราเป็นเยอะค่ะ เราถึงขนาดเวลาเราจะลงเราก็ต้องโอ้ย เวลาเราจะลุกเราก็ต้องโอ้ยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยทานเช้าสามเย็นสามค่ะ แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว ไม่เวลาเราลุกขึ้นก็ไม่โอยนั่งก็ไม่โอยแล้ว เราทานมาสามกระปุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ คิดว่ามันทานดีแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราดีขึ้นจริง เราก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆ ให้ลองทานดูสำหรับบำรุงข้อนะคะ ข้อเข่าข้อกระดูกอะไรเงี้ยน้ำมันงาเขามีส่วน ช่วยเรื่องพวกนี้จริงๆค่ะ ส่วนน้ำมันรำข้าวก็จะช่วยเรื่องอ ช่วยเรื่องเลือด ทำให้เลือด ทำให้เราเลือดไม่หนืดค่ะ ประมาณนี้นะคะสรรพคุณเขามีเยอะค่ะ แต่ว่า เราก็คร่าวๆค่ะ เราจะเน้นเรื่องข้อเข่า อันเนี้ย ทานดีจริงๆ ทานดีแล้วเราก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆต่อนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีช่องทางในการซื้อก็ ฝากกดลิงก์ด้วยนะคะ กดใจให้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ ทุกการสั่งซื้อคือการขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ